แมว
วันนี้วิ่งเสร็จแล้วแล้วก็มาปั่นจักรยานต่อใช่ไหมครับเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย แข็งแรงใช่ไหม
น้องพัดต้องพูดได้น้องพัดไม่เหนื่อยน้องพัดสู้สู้
โอ้เก่งมากไหนดูหน่อยสิ
น้องพัดมีนั่งนะ
นั่งไม่ได้ไง สูง
ปรับ
จริงๆแล้ว
ปรับได้ไหม
เนินจริงๆแล้ว
เอ๊ะมันปรับได้ไหมอะมาม่า
จริงๆแล้วคงจะทำไป
ฮะ มาม่าคะ
ฮะ
มันปรับได้ไหมอะ
ปรับไม่ได้แล้วค่ะ
ปรับไม่ได้แล้ว
ใช่ก็เด็กก็ต้องยืนก็ยืนอย่างเงี้ยก็แข็งแรงไง ขาก็แข็งแรงด้วยยืนปั่นอ่ะ
มาม่าคะเอามันปรับตรงนี้เหรอ
ดูกำลังกายอันอื่นก่อน
ฮะ
ออกอะไรอีกนะครับ
เอ๊ะมัน มาม่าคะมันมี มานี่ออกมา
โอ้กระโดดตบด้วย โอ้เก่งมากเลย ออกกี่นาทีแล้วเนี่ย ครึ่งชั่วโมงหรือเปล่า
ใช่แล้ว
โอ้
ว่าเอ๊ะ มาม่า
ครับ
หนูกลัวหนูเจ็บทีนี้ ได้หนู
ดูใจหอมมั้ง
อยากอยู่ หนูไม่ได้แล้ว
อุ๊ย
ไปดิ
อะไร เจ็บไหม
เมื่อไหร่จะไปห้องพักสักที
ฮะ
เดี๋ยวห้องพักอยู่ตรงนู้น
น้องพอดไปวิ่งต่ออีกแล้ว วันนี้น้องพอดไม่วิ่งลูกวิ่งนะแต่น้องพอดวิ่งรอบบ้าน น่ะ เอามานั่งแล้วก็เด้งไง ใช่อันนี้ก็เป็นที่ออกกำลังกายไอ้ลูกบอลนั้นน่ะ นี่ก็คือโหนบาร์ พอทำอะไร หมุนเข่าเหรอ อ่ะข้าวหอม โอ้นี่โทรมาด้วย
ตั้งแต่ดูแล มันมันมันยังดุ
อืม อ่ะข้าวหอมเตะเร็วเตะกระสอบทราย ออกกำลังกายยังไง
โดระเวียนหัวแล้วมั้ง
<laughs>
ไป
โทละ
เอามา
โทละริวกะไปไหน ริวกะยังไม่เข้าบ้านเหรอ
มาค่ะริวกะมาค่ะ เป็นโดดได้เขียนโดละ มันพูดว่าริวกะ
อืม
มาพบกับจ้าตาข้าวหอมแอนพอดมาใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย